ไฟลุกทั้งไอจี ชาวเน็ตแห่ซัด คนแนะนำเบลล่า เรื่องรูปร่าง ดราม่าเดือด อย่าปล่อยให้อวบ อีกหนึ่งนางเอกที่สวยเป๊ะปังโด่งดังตลอดทั้งปีมาตลอดสำหรับเบลล่าราณี เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน และล่าสุดเธอเปิดตัวลูกสาวกลางงานอีเวนต์นั่นก็คือน้องแมวนั่นเองจ้า ท่ามกลางแฟนคลับเอ็นดูน้องแมว ชมความสวยของสาวเบลล่า พบว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์ถึงเรื่องรูปร่างปัจจุบันของสาวเบลล่าบอกว่า รักษารูปร่างอย่าปล่อยให้หนาให้อวบนะ จะดูมีอายุและใส่ชุดไม่สวยดูแน่นๆตันๆ งานนี้ชาวเน็ตจำนวนมากคอมเมนต์ตอบกลับแทนสาวเบลล่าอาทิ จะอวบจะอ้วนก็มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดจากคำพูด ส่องกระจกดูตัวเองหรือยัง เม้นไม่สร้างสรรค์ ถ้ามีคนบอกป้าหน้าแก่มาก ควรเข้าคลินิกฉีดโบท็อกซ์ แม้มันจะเป็นความจริงที่ป้ารู้ตัวเองดี แต่ป้าจะชอบหรอให้คนมาทักแบบนี้ แก่แล้วใช้สมองไต่ตองเยอะๆ เบลล่าเขารูปร่างดีสวยครบทั้งรูปลักษณ์ความคิดและจิตใจแล้วค่ะ แทนที่จะมาสอนให้เขาทำอะไร คุณควรเรียนรู้จากน้องเขาค่ะ ว่าคนเราจะสวยทั้งกายและใจเป็นไง โดยเฉพาะเรื่องทัศนคติการมีมารยาท ไม่ว่าไม่ทำร้ายใคร และรู้จักให้เกียรติผู้อื่นค่ะ น้องเบลเคยสัมไว้ตอนต้นปีทานยาปรับฮอร์โมน ทำให้บางครั้งตัวจะบวมขึ้น สงสารน้องค่ะ ปกติน้องดูแลตัวเองมากๆอยู่แล้ว เข้าใจนะว่าอาจจะเป็นความรักความหวังดี แต่มันยากมากในการใช้ช่องทางโซเชียล เป็นต้น